นะลูก ชอบไปโรงเรียนแล้วร้องใหม่ที่ตาไม่ได้ยิน ร้องใหม่ที่
หนูไปโรงเรียนบ้านคุณหนู
เหรอ คุณครูเป็นไงนะ คุณครูใจดีไหมลูก
ดี
โอ้นี่เตรียมอุปกรณ์จะไปโรงเรียนเหรอลูก
จะไปโรงเรียน
อ๋อ มีอะไรบ้าง มีหวีด้วยเหรอ
มีหวีด้วย โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายคุณครู
ไปโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยว
โรงเรียนเขาเราน่าอยู่เหรอลูกลองร้องดิ
ไปแล้ว เดี๋ยวหนูจะไปโรงเรียนนั้นก่อนโรงเรียนไม่ได้ปิดเดี๋ยวแม่จะเก็บของอันนี้ก่อน
โอ้จะไปโรงเรียนแล้วเตรียมกระเป๋าเลยเหรอลูก
กระเป๋า
มีอะไรบ้างนั้นน่ะ โอ้เอาน้องไปด้วยไหมน้องอ่ะ
เอา
ไหนไหนน้องไหนไหนน้องอยู่ไหนคนไหน ไหนน้องคนไหน
เดี๋ยวหนูจะไปโรงตาใส่กระเป๋าให้หนูไปโรงเรียนน่ะ
อืมอืมอืม
จะไปโรงเรียน
ได้ได้ได้เดี๋ยวอ่ะโอ้ยจะไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียน
อืมเอาน้องไปด้วยเหรอ
เอาน้องไปโรงเรียนด้วย
อ้าวขึ้นรถไปเปล่า
ไม่
เหรอ
เดี๋ยวรถบัสมาก่อน
อ๋อรอรถบัสมารับเหรอลูก
เดี๋ยวว่าจะไปปิดปิดปิดมามามูจะโบเดว่าจะบัดบัดจะปิดปิดปิดเดี๋ยวว่าจะบัดบัดยังไม่มาเลยให้น้องไปโรงเรียนน้องคุณหนูด้วยหน้าการมึงมีจีนีมี
ไปเลย
ฉัน
โอ้โห ของเต็มเลยไปโรงเรียนเนี่ย
นี่ไงถึงโรงเรียนอันนั้นแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปโรงเรียนไงโรงเรียนเห็นเจอแล้วสวัสดีค่ะคุณครู
อืม
ชื่อหน้าหนูมาตั้งแต่5 โมงแล้วคุณครูคุณครูชื่ออะไรจ๊ะชื่อคุณมาคุณรัตสีมาใช่ไหมสีเขียวสองสาม